สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า ตามต่อรุ่นต่อกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจะฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่าย แนวทางของวันจันทร์วันที่ 11 เดือน 8 2568 เดือนสิงหาจ้าสำหรับผลฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ 8 เดือน 8 วันศุกร์ที่ผ่านมาจ้า ฮั่งเส็งรอบเช้าแนวทางเลขเด่นให้เด่น 8 กับ 7 ผลของรอบเช้าจ้า 615 ล่าง 48 สำหรับ 48 เขา 84 จะรอบเช้า 2 ตัวล่าง เด่น 8 ของเฮามาจ้าสำหรับรอบบ่ายให้เด่น 0 กับ 9 ผลของรอบบ่าย 882 ล่าง 81 โอ้โห 8 เดินดีเนาะมื้อนี้เช้ายันบ่ายเลยสำหรับแนวทางของรอบบ่ายกับรอบเช้ามาเต็มๆเนาะรอบบ่ายเบิ่ง 81 ตัวเน้นเต็มๆเลยมาล่างสำหรับ 82 นี่โอ้โหทางจอทางหลุดกันเลยทีเดียวเนาะเช้ามาบ่าย 8 เดินดีจ้ะมื้อนี้สำหรับแนวทางของเฮาถือว่ามา รอบเช้าเนาะ 8448 จ้าสำหรับตัวเน้นเน้นพิษตัว รอบเช้าเน้น 81สำหรับ 81 นี่มาออกรอบบ่าย สำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮาตามนี้ด้วยจ้ะสำหรับผลสรุปจ้ะสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า วันจันทร์เฮาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะ เพื่อ สิได้บ่พลาดแนวทางที่จะลงหายจากการกดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะจ๊ะสำหรับแนวทางที่ลงหายมีหลายแนวทางจ้า มีหุ้นนี่คือจะหุ้นฮั่งเส็งหุ้นดาวโจนส์จะฮานอยลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้ เส้นเดียวกันจ้า สำหรับมื้อนี้รอบเช้าฮั่งเส็งให้เด่น 4 กับ 3 จับคู่เด่น 4 รอบเช้าจ้า 4 5 4 6 4 2 4 7 4 9 รอบบ่ายให้เด่น 7 กับ 6 สายวิ่งสายหลุดมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งรูดได้เด้อจ้า คู่สุดท้ายให้ 60 สำหรับโตเน้นจ้า ฮั่งเส็งมื้อนี้รอบบ่ายขอเน้นไป 64 กับ 65 สำหรับ 7 เน้น 72 กับ 79 36 38 42 49 เรียบร้อยจ้ะ นี่คือแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของที่ 11 จ้ะ สำหรับแนวทางมื้อนี้ตามนี้เลยจ้ะ มื้อนี้ค่อยมาปังๆ เด้งๆ เต็มๆ ตัวเน้นตัวเจาะบนล่างเช้าบ่ายละค่ะเนาะ ก่อนสินำไปเป็นแนวทางก็เปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะ จะขึ้นอยู่กับความมักความชอบ จะมีตัวมักตัวชอบจั่งตามเนาะ บ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จ้า ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีจ้า